LINE มีล็อกอินจากต่างประเทศตั้งค่าความปลอดภัยยังไง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับไฟเช่นเคยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงหาก LINE ค่ะ มีการล็อกอินจากต่างประเทศ จะตั้งค่าความปลอดภัยอย่างไรกันค่ะ เพราะเนื่องจากผู้ที่ใช้งานแอป LINE หลายๆคนนะคะ ได้แจ้งปัญหาเข้ามาค่ะ ว่าบัญชีแอป LINE ของตนเองนะคะ ถูกล็อกอินซ้อนจากประเทศอื่นเข้ามานั่นเองค่ะ โดยทาง LINE ค่ะจึงได้ออกมานะคะ แจ้งให้ผู้ที่ใช้งานแอป LINE ค่ะ ตั้งค่าความปลอดภัย โดยการตั้งยืนยันตัวตนแบบ สอง ระดับค่ะ และอย่าลืม log out นะคะ ทุกครั้งที่ใช้งาน LINE บนคอมพิวเตอร์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของส่วนตัวนะคะ หรือว่าของสาธารณะนั่นเองค่ะ แล้ววิธีการตั้งค่าความปลอดภัยบนแอป LINE นะคะ เพื่อการล็อกอินจากประเทศอื่นนะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายๆตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะให้เรานะคะ เข้าไปที่แอป LINE ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แตะที่ไอคอนการตั้งค่าค่ะ จากนั้นนะคะ แตะไปที่บัญชีค่ะ และเลือกที่เปิดการตั้งค่าการตรวจสอบยืนยัน สอง ระดับได้เลยค่ะ เมื่อเรานะคะตั้งค่าการตรวจสอบยืนยัน สอง ระดับเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกครั้งที่ผู้ใช้งานล็อกอินจากอุปกรณ์หรือตำแหน่งใหม่ ระบบค่ะจะส่งรหัสยืนยันที่แบบใช้ครั้งเดียวค่ะ ไปยังอุปกรณ์ที่เคยลงทะเบียนไว้ค่ะ เพื่อให้ผู้ที่ใช้งานนะคะ ใส่รหัสยืนยันก่อนเข้าสู่ระบบนั่นเองค่ะ หากผู้ที่ใช้งานนะคะ ไม่ใส่รหัสยืนยันค่ะ ก็จะไม่สามารถเข้าสู่ระบบ LINE ได้นั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นวิธีการตั้งค่าความปลอดภัยนะคะ หาก LINE มีการล็อกอินจากประเทศอื่นนั่นเองค่ะ หากชอบทริคดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ ได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Bugaboo.TV ได้เหมือนเดิมค่ะ